พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสมัยพิเศษว่าด้วยการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวต่อที่ประชุมว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทวีความรุนแรงขึ้นทั่วโลกส่งผลกระทบต่อทั้งชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนรวมถึงต่อเศรษฐกิจและสังคมด้วยโดยคาดการณ์ว่าอัตราการเติบโตของ จี ดี พี โลกในปีนี้อาจจะติดลบถึงร้อยละ หนึ่งจุดห้า และหากวิกฤตโควิด สิบเก้า ยืดเยื้อต่อไปก็อาจจะติดลบไปถึงร้อยละ สี่จุดเจ็ด และประเทศกำลังพัฒนาอาจสูญเสียรายได้กว่า สองแสน ล้านเหรียญสหรัฐ ดังนั้นทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดลดจำนวนผู้ติดเชื้อตลอดจนหาแนวทางร่วมกันในการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรอบด้าน พลเอกประยุทธ์ย้ำว่าไม่มีประเทศใดสามารถต่อสู้กับภัยคุกคามนี้ได้โดยลำพังจึงเสนอแนวทางที่สำคัญ ห้า ประการคือ หนึ่ง เสนอให้อาเซียนและประเทศบวกสามร่วมกันจัดตั้งกองทุนอาเซียนเพื่อรับมือกับโควิด สิบเก้า โดยจัดสรรเงินที่มีอยู่แล้วเท่าที่สามารถตกลงกันได้มาใช้ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ซึ่งรวมถึงการจัดซื้อชุดตรวจอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลและอุปกรณ์การแพทย์ตลอดจนเพื่อการศึกษาวิจัยคิดค้นยาและวัคซีนให้อาเซียนสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว สอง เสนอให้ร่วมกันในการอำนวยความสะดวกด้านการขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ผ่านพิธีการศุลกากรและการค้าชายแดนระหว่างกันเพื่อให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์และสินค้าที่จำเป็นในช่วงวิกฤตอย่างเพียงพอและทันท่วงที สาม เสนอให้เร่งรัดการเชื่อมโยงการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะการใช้มาตรฐานรหัส คิว อาร์ Code ที่เชื่อมโยงกันได้ให้การค้าภายในภูมิภาคของเรามีความคล่องตัวมากขึ้น เสนอให้อาเซียนถอดบทเรียนและประสบการณ์จากการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆที่อาจคุกคามชีวิตของประชาชนในอนาคตโดยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งจากภายในและการพึ่งพาตนเองของภูมิภาคในระยะยาวให้มากขึ้น และ ห้า ควรเสริมสร้างบทบาทของเลขาธิการอาเซียนในการเป็นผู้ประสานงานการให้ความช่วยเหลือให้ครอบคลุมถึงสถานการณ์วิกฤตอื่นๆให้เป็นไปอย่างมีระบบและทันเหตุการณ์ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีย้ำว่าอาเซียนควรใช้โอกาสนี้มุ่งเสริมสร้างความเข้มแข็งของภูมิภาคนิยมและพหุภาคีนิยมโดยเน้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนภายในอาเซียนและกับภาคีภายนอก วันนี้เราต้องรอดวันหน้าเราต้องเข้มแข็ง